คาถาบูชาขอพร หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวพระคาถาดังนี้ โอมนะโมพุทธายะ ยะอะสะ สุมัง จะปาคะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานั้น ขอถวายแด่หลวงพ่อทันใจ ขอให้หลวงพ่อจงรับบุญกุศลนี้ และโปรดประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าคิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาตามที่คาดหวังไว้ด้วยเถิด สาธุ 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 การขอพรกับหลวงพ่อทันใจนั้น สามารถขอได้ทุกเรื่อง แต่ย้ำว่าต้องขอทีละเรื่อง และต้องเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองให้ชัดเจน และขอพรอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ท่านเมตตาช่วยเหลือในเรื่องใด ถ้าเมื่อสำเร็จแล้ว ต้องถวายพวงมาลัยดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป และต้องนำมาถวายด้วยตนเองเท่านั้นที่วัดพระแก้วดอยคำ